ดีเจแมนบอกชื่อเพศทายาทคนที่2แล้วล่ะค่ะดีเจแมนออกมาเปิดใจเรื่องทายาทคนที่2แล้วล่ะค่ะล่าสุดนี้หนุ่มดีเจแมนได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับความลับสุด exclusive ประกาศกลางรายการเตรียมวางแผนปั๊มลูกคนที่2ค่ะที่หมายมั่นปั้นมือว่าอยากจะให้เป็นเพศชายตั้งชื่อเสร็จสรรพแล้วพร้อมบอกเลยนะคะว่าชื่อนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปค่ะมาอัปเดตพัฒนาการของลูกสาวอย่างน้องเวทมนต์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างตอนนี้เนี่ยน้องเวทมนต์ก็ได้5 เดือนแล้วครับผมเนี่ยบอกเลยว่าทุกวันนี้ผมยังไม่อยากไปไหนเลยอยากจะดูในทุกๆวันของลูกทุกวันที่เขาตื่นมากับพัฒนาการการเปลี่ยนไปไม่ว่าจะแววตาความรู้สึกตอนนี้เนี่ยเขาเหมือนผมมากเลยนะครับเขาชอบธรรมชาติตอนนี้เนี่ยผมทำสวนไว้ที่บ้านเป็นสวนป่ามีปลาอะไรแบบนี้ครับลูกก็นั่งดูอยู่ที่เก้าอี้แล้วก็มองปลาได้เป็นชั่วโมงเลยแต่อยู่กับแม่5 นาทีก็ร้องแล้วเพราะว่าแม่เนี่ยน้ำหอมเยอะเขาชอบธรรมชาติเขาเริ่มรู้แล้วว่าอะไรยังไงเขาฟังแบบผมพูดรดน้ำต้นไม้นะลูกเขาก็ฟังออแอออแอพัฒนาการของน้องเนี่ยดีมากๆอารมณ์ดีใช่ไหมน้องเวทมนต์เนี่ยแปลกมากเลยนะครับคือไม่รู้ลูกคนอื่นเป็นหรือเปล่าเวทมนต์ไม่เคยงองแงตั้งแต่เช้าเย็นนอนเลยไม่เคยร้องหัวเราะตลอดถ้าเขาหิวนมเขาก็จะมีท่าแบบว่าขยี้ตาแล้วก็จะกรี๊ดแต่ว่าไม่ได้ร้องนะตอนนี้ก็เหมือนว่าลองเสียงด้วยหมายถึงว่าเขาจะลองว่าลำคอเขาเนี่ยจะทำอะไรได้บ้างไม่ว่าจะเอาเสียงเข้าออกเพราะคุณแม่เนี่ยจะชอบนั่งร้องคาราโอเกะเห็นว่าเตรียมวางแผนมีทายาทคนที่2แล้วอยากได้เพศชายด้วยใช่ไหมก็คิดว่าถ้าเขามาก็มานะครับแต่ถ้าเลือกได้ก็อยากจะเลือกอยากได้เพศชายครับบอกเลยว่าอยากได้ลูกชายเพราะว่ามีผู้หญิงแล้วคนนึงคือตอนนี้ถ้าไม่มีอีกคนเนี่ยก็วิเศษที่สุดแล้วแหละเพราะว่าหัวใจทั้งดวงเนี่ยให้ลูกไปหมดแล้วครับแต่ก็ไม่รู้ว่ามีอีกคนจะเป็นยังไงนะมีคุยมีปรึกษาหมอเยอะอย่างว่าคือเรามีปรึกษารุ่นพี่อย่างพี่มิกบรมวุฒินะครับเราไม่ได้บอกว่าผู้หญิงไม่ดีนะเพียงแต่บอกว่าถ้าเรามีเยอะๆเราก็จะเป็นห่วงพี่มองแบบนี้เลยนะว่าเหมือนที่พี่มีน้องสาวเนี่ยเรามีอยากมีพี่ชายมาเป็นเพื่อนคู่คิดรู้สึกว่าญาติพี่น้องเนี่ยมันรักกันที่สุดเลยและอย่างถ้าโตขึ้นไปเนี่ยพอเข้าโรงพยาบาลมันก็ต้องมีเพื่อนที่ปรึกษาแล้วถ้าเป็นน้องชายเนี่ยเขาจะดูแลพี่สาวแล้วก็ดูแลแม่เขาด้วยอย่างในอนาคตขับรถตอนใบเตยแก่แล้วถ้าของสะสมพี่ผู้หญิงเนี่ยเอาไปไม่ได้พระเครื่องพี่ก็มีมูลค่าเป็นพันล้านแล้วมันไม่มีใครรักเราเท่ากับญาติพี่น้องหรอกอย่างถ้าโตขึ้นเวทมนต์เขาสวยเขาก็จะโดนนินทาถ้าไม่สวยแล้วเขาเก่งเขาก็จะโดนผู้ชายเข้ามาหลอกรวมถึงเราเนี่ยเป็นห่วงแต่พี่น้องเขาจะปรึกษากันต่อให้เขาทะเลาะกันแรงแค่ไหนเขาก็จะกลับมารักกันมีคิดไว้ไหมว่าถ้าเป็นลูกผู้ชายจะตั้งชื่อว่าอะไร มีครับตั้งว่าจอมพลชื่อจริงมงคลโสรสมันเป็นบทสวดของพี่ที่ชอบทั้งหมดเลยเพราะพี่รู้สึกว่าอย่างเวทมนต์ที่เราปฏิบัติเนี่ยตั้งแต่เวทมนต์ท้องได้2 เดือนพี่ไม่ดื่มเลยนะจนถึงวันนี้พี่ถือศีล5พี่ปฏิบัติธรรมเพราะมีอาจารย์ที่พี่นับถือหลายๆท่านพี่จะดูพี่จะเป็นคนแบบมูเตลูจัดแหละเวลาเรามีศีลเราทำอะไรก็ดีไปหมดครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้เองด้วยบางครั้งเราไปให้ใครตั้งชื่อเราไม่รู้จักเขามันก็เลยไม่ได้พี่เลยถือว่าพี่เป็นพ่อแม่ให้กำเนิดการตั้งชื่อให้ลูกน่าจะเป็นความมงคลแล้วก็เป็นความภูมิใจด้วยหมายเรียกได้ว่าเป็นอีกผู้ชายหนึ่งที่รักครอบครัวมากๆต้องขอชื่นชมเลยล่ะค่ะ